นี่ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเคบับไก่พัทยาในตำนานนะครับตัวนี้จะเป็นแบบโคตรชีสนะครับสามร้อยบาทนะครับก็เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดนะครับของเคบับไก่พัทยาในตำนานนะครับเพราะว่าพิซซ่าเขาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบแต่ถ้าเกิดอันใหญ่ที่สุดนะครับ ก็สามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับกับสามร้อยบาทนะครับอื เพราะเขาใส่ชีสมาเยอะมากนะตืดตืดตืดนะครับนี่ชีสที่ได้นะครับแกะเอาก่อน นี่ ชิ้นก็ประมาณขนาดนี้นะครับนี่ใหญ่มากนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ นี่ครับแบบชีสเต็มที่เลยเนี่ยชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะ ก็ขนาดก็ไม่ได้ต่างกับปกตินะครับแต่ความต่างเขาคือเขาใส่ชีสไปเยอะขึ้นมากครับหนามากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับชิ้นนี้ก่อนนะครับปึ๊บออกมาชิ้นหนึ่งก่อน โอ้โหชีสติดกันมากอ่ะคือคือดูแล้วคุ้มอ่ะ นี่ความหนาของชีสนะครับประมาณขนาดนี้นะครับก็ถือว่าหนากว่าของหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไหมก็หนาไปเยอะนะครับคราวนี้มาชิมรสชาติแต่กลิ่นหอมนะคือกลิ่นแบบพิซซ่าชีสแหละโอ้ยได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติกัน อืม ก็ถือว่าโคตรชีสจริงๆนะ ไม่ชีสเยอะนะครับเนี่ยดู กัดไปแล้วอ่ะ ชีสเยอะมากนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดใครชอบชีสอ่ะคุณชอบแต่ว่า เอาตรงนะ เทียนเพิ่งกลับมานะครับก็คือไปเมื่อกี้กลับมาประมาณสักไปกลับยี่สิบนาทีไม่ได้กินที่ร้านประมาณยี่สิบห้านาทีดังนั้นเนี่ยพอมันเย็นแล้วเนี่ย คือคุณควรจะเอาไปอุ่นนะครับทางที่ดีที่สุดคือคุณควรจะกินที่ร้านนะครับแต่เนี่ยพอหลังจากยี่สิบห้านาทีนะครับแล้วเปิดมาเนี่ยมันจะชีสมันจะแบบอะไรอ่ะไม่ค่อยที่จะ ยืดหยุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยทางที่ดีนะครับถ้าเกิดใครชอบกินชีสนะครับควรไปกินที่ร้านนั่งกินทันทีนะครับพี่อันน่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะมาปุ๊บแบบชีสเย็นอ่ะแต่เสียดายเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เลยชีสที่เป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรากินทันทีนะมันจะอร่อยมากกันนะนะครับถ้าเกิดใครชอบกินอร่อยกินที่ร้านนะอย่ามากลับมากินแบบบ้านแบบพี่อันว่าความอร่อยเรารู้สึกเลยมันน้อยลงถ้าเกิดเรากินทันทีนะครับตอนที่แบบเฮ้ยมันได้ใหม่ๆเนี่ยมันจะอร่อยก็โอเคครับถือว่าอร่อยใช้ได้แล้วคุ้มค่านะเพียงแต่ว่า มีเรื่องนี้ควรระวังก็คือว่าชีสมันเยอะมากเลยนะถ้าเกิด อาจจะมีการเลี่ยนนะครับดังนั้นก็อย่าลืมเอาสลัดเอาเฟรนช์ฟรายเอาโค้กอะไรมากินด้วยเพื่อแก้เลี่ยนแต่ว่าคุ้มครับแล้วก็ความเป็นชีสหนาเยอะโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ